ไถดึงสองคัน มันขึ้นเลย
โน้ตอะถ้าเลยหญ้าไปอ่ะ ดูน้ำ
ขึ้นเลยพี่ เขาไปเอารถไถไปเอาหางมาบอก เอาเมื่อกี้รถไถมาลากไม่ใช่เหรอ
ไปข้างหน้าแล้ว
อ๋อจะลากเดินหน้า อันนี้มันแขวนหรือยังท้องมันแขวนหรือยัง
เห็นแล้ว
มันจะแขวนแล้วเหรอ
เขาเดียวไม่ใช่เหรอ รถแบบเนี้ย
ครับ
เขาเดียวอยู่แล้วเหยียบ
งานหยาบด้วย น้ำหนักยี่สิบกว่าตัน
ถ้ามีห้าล้านคัน ห้าล้านคัน
มันหนักกี่ตัน
ห้าล้านคันคันเดียวไหวเลยเด้อ ใช่ไหม แล้วตรงนี้ดินหมดว่ะ
อันนี้มันเป๋ลงเองป่ะ มันลื่น โอ้มันลื่นลงไปเอง ก็คือมันมันมันจมแล้วมันดึงลงไปเลยเนาะ
มีคนมาตามมา
คนเต็ม
คนเต็มมาตะแคงเลยอ่ะได้เอาลง เอาคนลงเดิน
น้ำมันอมสองฝั่งทาง
ใช่ใช่ใช่มันข้างล่างมันก็ ซึมไปด้วยแหละ
อ๋อ มันเลยน่วม แล้วตอนนี้เอารถไถ ไปข้างหน้า วนไปข้างหน้า
โอ้
อะไรอ่ะ อ้วนเกือบไปแล้วอ้วน
ฝากระโปรง ฮะฝากระโปรงมันปิดเอง
ตกใจเลย
หันไปพอดี
แต่มันตัวอยู่หันน่ะถือหัวตัวที่อ้วนน่ะ
ถือว่าหันเหรอ
อ้าวอ้วนคือบุญหลายเสีย เนี่ยถ้ายืนอยู่จังหวะเมื่อกี้นี่ถือดิน่ะ
แต่เขาไปเอาบุญมาหรอก
ที่
อืม
อ้าวฟังเสียงนี่อย่างหนักเลยดินี่
หนัก
หัวมีแตกเลยเลย ฝานี่มันลงเองเหรอเมื่อกี้นะ
ว่าหันคันแม่นไอ้อ้วนยืนอยู่หันนี่
เป็นยังแล้วจ้ะ
ครับผม
เดี๋ยวมันดึงข้างหน้าแล้ว
โอ้เมื่อกี้เขาดึงหนีบ่ครับนี่
ไอ้ดึงดึงข้างล่างค่ะ
อ๋อลองดึงแล้ว
ดันขึ้นนะ
มันขยับจังหน่อยป่ะเมื่อกี้นี่
มันขยับอยู่แต่ว่ามันมันเวียงขึ้นอยู่แต่ว่ามันสะบัดไปเอง
อ๋อมันสิสะบัดไปพุ่น
เออที่แรกมันมันสะบัดแห้งคือจังสิขึ้นอยู่
ตอนดึงนะ
จ้าพอดึงไปดึงมามันสะบัดไปข้างคือเก่า
มันดึง
มาตั้งไกลเลยมา
แสดงว่าแขวนแล้ว
ข้างหน้ามันหักไม่ได้ไง
อืมแสดงว่ามันแขวนแล้ว
มันหักไม่ได้ แต่ถ้าดึงไปนี่หน้ามันหัก
ล้อมันหมุนข้างเดียวบุญนะ
เขาก็ติด
บุญกฐิน
ติดนานยังครับนี่
ช่วงเที่ยงมั้ง
ดูดูว่าดิ้นถอยมาจากนู่นเนาะ
คราวนี้ดึง
อ๋อทีแรกมันติดอยู่นู่น
ไอ้ก้ามมาตีกูดิ
ขยับแต่ว่ามันมันหน้ามันหักไว้ข้างหน้ามันหักไม่ได้
ดึงข้างหน้าขึ้นอยู่แล้ว
ข้างหน้าแล้วก็เลี้ยวตาม
เฮ้ยตรงนี้น่าจะพอได้
เดี๋ยวครับผมให้พี่ไปนะครับ
มันมันมีฝีมือเนาะมันยุบเองมันเนาะ อย่าเราไปตามมันมีดีเลยไปจมเลย เอาเวลามันจมมันยุบไปเลยมันดึงเลย บางนี้มันเมื่อคืนมันตกลง
แต่นี่ตอนนั้นที่เขา
ตอนพายุเข้ามันล้นนี่นี่ ล้นนี่
มันก็แรง แต่อันเนี้ยมันเป็นเพลามันไม่ได้หมุนตามไงมันค้ำไว้เฉย
ครับมันหมุน ไม่กล้าดิ้นเลยเนี่ยดิ้นเลย
อันนี้วัดที่เราจะเข้าไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับนี่วัดป่า
หลบกันหลบรถกัน แต่ว่าเป็นนวด ไอ้เราผมผมไม่พูดหรอกมั้ง
โอ้เก็บเมียนพริกเนาะ อย่ามันพริก เออ นี่แม่ละอีกน้อยๆนะ บักลาบักลามาพี่บักลา บักลามาพี่ แล้วอีกนิดหน่อย
ฝั่งนี้มันตั้งพื้นแล้วด้วยนี่ มันแขวนกระโปงแล้วนี่ลองดูสิเราจะยังไงดู มันแขวนกระโปงแล้วนี่
โอ้
โคตรแข็งอ่ะเสือ มีแอร์เหมือนเดิม
ดันพื้นหมดแล้ว
บุรีรัมย์ไม่ผ่านบุรีรัมย์บ้านกวด ได้ไปมันกวดไปนู่น หันซ้ายไปนู่นนั่น อำเภอบ้านกวด
หันซ้ายไปนี่
ฮะ
หันซ้ายไปนี่
เอาเมื่อกี้ป้ามันบอกตรงไปนู่นคืออะไรเขาทำถนนทำ
ไปนู่นตาพญาเนี่ย เส้นหลัก เส้นเอง เส้นเองไปทางนู้นไง
ถ้ามาจากไอ้
อันนี้เป็นเส้นลัด
อันนั้นข้างในจะเป็นวัดนะคะ
อันนี้มันจะไปทะลุไหนครับ
นี่จะเป็นรถผ้าป่า พาผ้าป่าเข้าไป
เขาตะโกต้องขึ้นเขาตะโกเหมือนเดิม
แต่รถมันลื่น
ผมก็นี่นะครับ
คนมันเต็มเน้องพี่น้องมันก็หนัก
ไปทำบุญบุญกฐินมาเหมือนกัน
ทางมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ
เอารถไปช่วยวิ่งหินวิ่งทรายเข้าวัด
อืม อืม
ออกออกได้มันแอบได้ไหมเนาะ แผ่นเหล็กเนาะ
รถมันคันใหญ่ด้วยแล้วเนี่ย
อะไรมา อะไรมา
อะไรมา
ก็มา
เรานึกว่ารถไถมาอู้รถไถอ้อมไปไกลเลย
หายไป
ไม้ก็ต้องอ้อมไกลอยู่
ไกลแล้ว
ได้รถไถกี่แรง เห็นว่าห่างคล้ายๆเจ็ดสิบ
เก้าห้า
โอ้เก้าห้ามีสองคันเก้าห้าทั้งสองเลยบ่
คันห้าสิบมันคันแรกคันที่จอดอยู่เนี่ย
คันหนึ่งอยู่นี่คันหนึ่งอยู่นั่นไม่มีหางไหมไม่มีหางนะถ้าอยู่ใกล้กัน หรือยังไง ดึงแค่คันเดียวใช่ไหมเมื่อกี้นี่
มามาที่หลังที่มันคันเดียวมั้งครับคันเดียว
เป็นรอย
ดูรอย
รถไถ
เมื่อกี้จะดึงไม่จมน้ำขึ้นนะ
โอ้ถ้ามันไม่สไลด์ลงมันก็ขึ้นเลยเมื่อกี้นะ
ขึ้นเลย
แต่มันนำทางยากมันไม่เหมือนดึงข้างหน้า
ข้างล่างนี่ติดพื้นไปแล้ว
ดึงไปแล้วดินฉีก
แล้วอีกนิดหน่อยไหม
ดินฉีก
ย่านมันดึงแล้วมันถลายลงคุณย่าน
สีด่วน
หึ
สีด่วนนะ
ดีจอด
สีด่วนนี่ของก็มากห่อน
พี่ด่วนมาแล้วค่ะ จอดพะนั่นเพื่อไรสดเด้ จอดลูกเป้
น้ำซิ่งดินด่วน
จอดจอดจอดลูกพี่ จอดแล้ว
รถไถดีเพราะรับที่กินหมดเลย โคตรตลอด
ติดพื้นแล้วนะ
ดีนะมอเตอร์ไซค์ยังไปได้อยู่
ติดพื้นไปหมดแล้ว
แถวนี้ไม่มีรถแมคโครบ่ ไม่มีรถแมคโครอยู่ใกล้บ่
บ้านหลังเนี่ยเขานั่งอยู่
ก็นั่นแหละผมว่าถ้ารถไถไม่ขึ้นเนี่ยงานนี้ต้องมีแมคโครเลย
ก็เอาสิบล้อมาลาก
อันตราย
สูงอันนี้มันเตี้ยเนาะ
มันลากมันจะลากลงไปนู่นเลยดิ
มันเบี่ยงไม่ได้
ครับถ้าแมคโครมันยืนริมๆนี้ได้ดึงไปอย่างเงี้ยเฉียงไปอย่างนี้ได้อยู่ ดึงให้มันน้องได้
ขึ้นอยู่หรอ ขึ้นหน้าขึ้น
ถ้าแมคโครดึงข้างหน้าได้ยิ่งดี
กูไปไม่ได้นะ
มันไปไม่ได้เลย
ก็ทาง
แต่รถไถไปแล้วแต่ไม่มา
ได้บุญล้นฟ้าเลย
ไปออกนู่นเนี่ยไปออกไปช้า ออกโอกาสมานี่แหละ สองคัน ยังไม่ถึง
ผมเห็นอยู่เมื่อกี้ผมจอดผมก็เห็นไปถึงนู่นแล้วรถไถ
เขานำไปแล้ว
ไป
ชาวบ้านนำไปแล้ว
ไปช้าต่อ
ทางอยู่เส้นทางเล็ก
รถไถไม่จม
ๆ
นี่กระถินมาแล้ว
นี่เดินหน้าเข้าไปขาออกจะออกได้จริง มันผีที่ลง มันไปกลับลำ ไปอีกทางไหนอีก
เอารถไถมาเฮ็ดดินอีกแล้วเนี่ย
คนเนี่ยที่อยู่ตั้งรถเนี่ยคันเนี่ย สองตันเนี่ยถึงปะยี่สิบคนคนละร้อย คนอยู่บนนี้ถึงสามสิบไหม
น่าจะได้สองตัน
อ่าประมาณสองตันนะคนอยู่บนรถเนาะ
ไปเลยบ่พี่เดือน
พี่ดวนไปเลยล่ะ
เป็นไร่สด
พี่ดวนไลฟ์สดเลย
แม่นบ่
พี่ดวนไลฟ์สดเห็นแล้ว
เดี๋ยวยางมาแล้ว
อ่า ค่ะพี่น้อง ได้ดูแล้วเนาะ โอ้ยน่ากลัวเนาะ หนูกลัวมัน ถลายลงมา ไล่นานี่แหละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องเจมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ